สวัสดีเด้อพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ละเบิ่งจะว่าผักอีหยังพี่น้องบักหลาย เป็นตาลวกแซ่บแซ่บจ้า ผู้ใดรู้จักแน่นี่ผักหยัง เข้าป่าหาเห็ดละพี่น้อง ก็พอได้อันแกงอยู่จ้า เห็ดเหลืองนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ก็เลยชวนพ่อใหญ่ปะเฮาไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีก I want go down there, then we go home. Come and then walk, come through there. เก็บเห็ดเหลืองก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่นสิบ่มีอันคนมาเก็บเห็ดพี่น้อง นี่มันก็พอมีอยู่จ้า มันหังบ่ดอกใหญ่ มันหัวแต่สิขึ้น พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกตุปุติปิจั่งซี้ล่ะ ดอกใหญ่ก็ได้อยู่ เอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่เฒ่าบ่เก็บเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันก็เกิดจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ นี่ แซ่บเด้จ้า นี่ ดอกน้อยๆ ตะเปาะตะแปะดีเนี่ย เบิ่งพี่น้อง นี่ก็พอมี พอได้เล็มอยู่ มันทันได้ขึ้นคักจ้า คันขึ้นนี่มันขึ้นเป็นพุ่มเลยพี่น้อง ซุปีก็มาเก็บเอาอยู่นี่ นี่ พาพี่น้องหาเลาะเห็ด เบิ่งเห็ด โอ้ย เห็ดเหลือง เก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องนำหมู่นี่ ปีหว่างหั้นนี่ โอ้ย มายามใดก็ได้ยามนั้น บ่มีว่าสิบ่ได้พี่น้อง พอได้กินอยู่จ้ะ เบิ่ง ดอกตุปุติปิ ค่ำแล้วเด้พี่น้อง หังชวนพ่อใหญ่มา คิดอยากกินเห็ด มื้อรุ่นจั่งสิชวนพ่อใหญ่ไปสอนเนาะจ้าเนาะ ซ้ำบ่คันได้กลับอันบิวเดินเนาะจ้า นี่ บิวเดินนี่ต้องหาป่าให้ถืกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งย้ายไปเฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะจ้าเนาะ ก็เลยบ่ทันได้รู้จัก ว่าป่าเห็ดป่าใด ต้องไปสอบถามเขาเจ้าเบิ่งทางอันคนไทยเขาเจ้าไปอยู่หั่นเนาะจ้าเนาะ สิได้สอบถามเพิ่นเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆจั่งซี้ อย่าสว่าบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก พี่น้อง เบิ่ง แม่นไปเบิดเลยเด้อจ้านี่ เหลืองตุปุติปิจั่งซี้ ฝรั่งห่าลางคนเขาก็บ่เอา เขาสิเอาแต่ดอกใหญ่จ้ะ ดอกน้อยเขาก็สิปล่อยให้มันขึ้น มันนั่งบ่ทันคนดอกพี่น้อง คันสิรอดอกใหญ่นั่น เพราะว่าป่านี่เนี่ยคนมาดู เอ้ย เบิ่งพี่น้อง เหลือง ตะเปาะตะแปะ แม่นไปเบิดละจ้ะ ว่าแต่เฮาเอาไปล้างดีๆ ผัดเนยพี่น้อง เห็ดอันนี้ ผัดใส่เนยนี่เข้ากันปานหยัง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย นำจั่งซี้ก็มี โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าหาเห็ดก็ได้กินเห็ด เอ้ย เป็นมันบ่อึดบ่อยาก ไปสอนกุ้งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กุ้งก็ถืกคักถืกแน่ พุ่น ดอก โอ้ย ไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปหาเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า เพราะว่ามันสิค่ำ เอาไว้มื้อรุ่นจั่งสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า